สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมา อ่าแนะนำการตัดทรงเฟดกลางให้ดูนะครับ เฟดกลางไม่ได้ลง มีดโกนนะครับ ก็จะเป็นการไถขาวแบบปัตเตอร์เลียนธรรมดา ขั้นตอนแรกก็คือให้เราฉีดน้ำแล้วก็หวีผมให้ไปกองกันอยู่ข้างหน้านะครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ เพราะว่าทรงนี้เราจะแบ่งผมรอบหัว ก็สำหรับการแบ่งผมนะครับ จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น อ่าแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนดูสะอาดตานะครับ ดูแล้วมันเคลียร์ดูสะอาด ข้างบนชัดเจน ข้างล่างชัดเจน และที่สำคัญคือต้องแบ่งให้เป็นแนวเส้นตรงนะครับ อย่าอย่าให้เป็นฟันปลานะครับ พยายามแบ่งผมให้ตรง เวลาเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะได้เป็นแนวเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็ที่สำคัญ แนวเส้นผมเนี่ยก็จะสวยด้วยนะครับ เมื่อเราแบ่งผมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์สองนะครับ ไถขึ้นไปเป็นแนวตรงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถไถขึ้นตรงได้เลยนะครับ ที่จริง เราจะใช้หวีกั๊กเฉพาะช่วงที่ผมเนี่ย กระเด้งหนีฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ หรือว่าปัตเตอร์เลียนจะทำให้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยกินผมไม่หมด ตอนนั้นเราถึงจะใช้หวีช่วยกดเส้นผมลงมาใส่ฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ ก็สำหรับตรงท้ายทอยนะครับ ให้เราดึงข้อมือเข้ามาหาตัวเองนิดนึงนะครับ เพื่อที่ข้างหลังจะได้ทุยนะครับ ก็คือไว้ทุยนิดนึง เพราะว่าคนไทยส่วนมากเขาจะชอบข้างหลังทุยๆ ก็คือ หัวคนไทยเนี่ยจะต่างกับหัวฝรั่ง เพราะหัวฝรั่งเนี่ยเขาจะทุยสวย เขาสามารถไถขึ้นสูงได้เลยนะครับ แต่คนไทยไม่ใช่นะครับ คนไทยถ้าเกิดไถออกหมดเลย เหมือนฝรั่งก็จะเป็นหัวเรียบแบนไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยก็จะต่ำลงมากว่าฝรั่งนิดนึง เราจะไม่ไถขึ้นสุดเลยนะครับ ประมาณจุดทุยเราไถไปเนี่ย ประมาณจุดทุยจะอยู่ตรงกลางใบหูนะครับ จุด center ถ้าแบบ ทั่วๆไปนะครับ บางคนก็อยู่ต่ำกว่านั้น หรือว่าอยู่สูงกว่านั้นก็แล้วแต่ลักษณะ รูปกะโหลกของลูกค้าแต่ละคนนะครับ เมื่อเราขึ้นทรงด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์สองเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการใช้หวีใหญ่ มาเก็บ ไอ้ขอบเส้นผมด้านบนนะครับ ก็คือตรงก่อนจะโค้งเนี่ยให้เราเก็บให้เนียนนะครับ ไม่ให้เป็นเหลี่ยม หรือว่ามีเศษ เอ่อ เส้นผมเนี่ยชี้เกินแนวที่เราไถขึ้นทรงไว้ออกมานะครับ ก็คือเราจะเก็บออกให้หมด เก็บไปด้วย อย่าลืมเล็งกระจกไปด้วยนะครับ เราทำงานหน้ากระจกเราก็ต้องใช้กระจกให้เป็นประโยชน์นะครับ เมื่อเราเก็บขอบด้านบนเสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ศูนย์ ก็คือปัตเตอร์เลียนเราธรรมดาไม่ต้องสไลด์ฟันไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือจะมาสร้าง guideline เพื่อสร้างแนวขอบด้านล่างนะครับ เป็น guideline ว่าเราจะไถขาวขึ้นประมาณถึงแค่ตรงนี้นะ อ่า อย่างนี้ก็ไล่ไปจนไปจบอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ เมื่อเราไถเบอร์ศูนย์จนครบรอบหัวแล้วนะครับ เราจะมาสร้างขอบอีกชั้นหนึ่ง ก็คือขอบเบอร์ ศูนย์จุดห้า ให้เราสไลด์ฟันขึ้นไปจนสุดเลยนะครับ ก็คือจะสร้างเป็นแนวขอบอีกชั้นหนึ่งห่างจากรอยเดิมประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ไล่ไปจนสุดขอบอีกฝั่งหนึ่งก็คือเริ่มขวาจบซ้ายเหมือนกันครับ เมื่อเราสร้างขอบเบอร์ ศูนย์จุดห้า เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสไลด์ฟัน ลงมาครึ่งหนึ่ง ก็คือจากเมื่อกี้เราสไลด์ขึ้นไปสุด รอบนี้เราก็จะสไลด์ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บ ขอบด้านล่างนะครับ ให้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยกินผมได้เยอะขึ้นนะครับ เก็บขอบด้านล่างไล่เก็บให้เนียนเลยนะครับ ไปจบอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมครับผม ย้ำนะครับว่าต้องเก็บขอบด้านล่างตรงนี้ให้เนียนก่อน ถึงจะข้ามไปขั้นตอนต่อไปได้นะครับ เมื่อเราไถเก็บด้านล่างจนเนียนแล้วนะครับ ให้เราใส่ฟันรองเบอร์หนึ่งแล้วก็สไลด์ฟันขึ้นไปจนสุดเลยนะครับ เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า เนาะ แล้วก็สร้างเพื่อไถสร้างขอบอีกชั้นหนึ่ง เป็นขอบเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือจะไถห่างจากรอยเดิมประมาณนิ้วครึ่งโดยเฉลี่ยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า พอเราเริ่มไถเบอร์ หนึ่งจุดห้า แล้วเนี่ย ผมก็จะเริ่มเป็นเงาแล้วนะครับ เมื่อเราไถเบอร์ หนึ่งจุดห้า เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสไลด์ฟันลงเป็นเบอร์หนึ่งธรรมดา แล้วก็ ไถเก็บจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ เพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตรงข้างล่างก็จะยังเป็นขอบอยู่ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไถเบอร์ ศูนย์จุดห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเราไถฟันรองเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าผมด้านบนก็จะเริ่มเป็นเงาสะท้อนลงมา แล้วก็ก็คือจะเชื่อมไปถึงเบอร์ หนึ่งจุดห้า จะเป็นเงาเริ่มสวยขึ้นมาแล้ว ก็จะเหลือแค่ขอบด้านล่างอีกแค่นิดเดียว เดี๋ยวเราใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า มาเก็บครับ เมื่อเราไถเบอร์หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาไถฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า ต่อเลยนะครับ ก็คือจะเริ่มไล่เก็บข้างล่างแล้ว ข้างล่างก็คือจะต้องเนียนในเบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้ว ถ้า ศูนย์จุดห้า ยังไม่เนียน เราก็ถอด ศูนย์จุดห้า แล้วก็มาสไลด์ฟันขึ้นสุด แล้วก็ค่อยๆไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็จากในคลิปก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าข้างล่างเนี่ยจะเนียนขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ก็จะไอขอบด้านล่างเนี่ยก็จะค่อยๆจางไปนะครับ เพียงแค่เราไถเบอร์ ศูนย์จุดห้า ไถวนๆซ้ำๆตรงไหนที่แบบยังเป็นขอบอยู่ก็เน้นนิดนึงนะครับ ขอบก็จะเริ่มจางไปนะครับ เหมือนในคลิปเลย เมื่อเราเก็บขอบด้านล่างจนเนียนแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้หวีซอยในการ เชื่อมจากเบอร์ หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปหาผมด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นหวีซอยที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือจะหนากว่าหวีใหญ่ปกตินิดนึง คลิปนี้ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่กล้องผมหมด เดี๋ยวขอข้ามไปตอนจบเลยแล้วกันนะครับ นี่พอตัดเสร็จแล้วกันเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม ก็จะ สวยเนียนในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้สวยมาก เหมือนที่เมืองนอกเขาตัดกันนะครับ แต่ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฝีมือผมนะ <laughs> โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ